สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 105 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 105 กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 2 วันนี้น้องท่านเป็นพระของหลวงพ่อทวดน้องท่านเป็นรูปหล่อท่านนะคะ เป็นพระบูชาท่านสามารถตั้งได้เลยนะคะ หมายเลข2นะคะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะท่าน หรือจะเป็นรายการที่3นะคะ เป็นชุดกรรมการของหลวงพ่อกันค่ะท่าน ถัดมานะคะเป็นหมายเลข 13นะท่านรายการนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ ท่านสนใจรายการไหนแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทานได้รายการไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพระครูวิริยกิติหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปี 2517 ค่ะ เป็นชุดกรรมการนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญนะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงรายการนี้นะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ หากวันนี้ท่านใดนะคะ อยากเก็บศึกษานะคะ ชุดกรรมการชุดนี้หลวงปู่โตนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่800 บาทเท่านั้นค่ะท่าน800 บาทพร้อมส่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะ เหรียญปี 17 ค่ะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ แบ่งปันที่800 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญเลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ พระครูวิริยกิติตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญท่านเก่าเดิมค่ะ หน้าท่านเต็มหน้าท่านชัดนะคะ พร้อมห่วงเดิมๆเลยนะคะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ ปี 17 ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ สวยทั้ง3เหรียญค่ะท่าน เหรียญปี 17 นะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มค่ะ ท่านดูดวงตาดูจมูกนะคะ ลายเส้นคมของท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะหมายเลข1นะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่800 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2นะคะหมายเลข2วันนี้ของท่านเป็นพระรูปเหมือนนะคะพระบูชาขนาดเล็กค่ะของหลวงพ่อทวดนะคะวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะหมายเลข2ท่านจะได้รับพร้อมกรอบรูปหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีไปด้วยนะคะหมายเลข2วันนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน700 บาทเท่านั้นนะคะท่านจะได้รับนะคะหลวงพ่อทวดนะคะและรูปภาพกรอบรูปหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะตัวหนังสืออักขระสลักไว้ชัดนะคะหลวงพ่อทวดค่ะเนื้องามนะคะท่านใบหน้าท่านเต็มนะคะลายเส้นคมลายเส้นลึกค่ะท่าน ใต้ฐานนะคะ ให้ดูด้านข้างนะคะท่านใดนะคะศิษย์สายตรงหลวงพ่อทวดศรัทธาหลวงพ่อทวดไม่พลาดนะคะด้านหลังอักขระไว้ว่าปีพ.ศ. 2522นะคะท่าน2522นะคะ หมายเลข2วันนี้ให้ทันกันนะคะแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3นะคะ หมายเลข3วันนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณท่านเป็นชุดกรรมการ3เหรียญค่ะท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ800 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะส่งทางไปรษณีย์นะคะท่านได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะชุดกรรมการหากันยากนะคะท่านนี่ค่ะเนื้อกระไหล่เงินนะคะ หน้าเหรียญสวยมากๆเลยนะคะท่าน เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะแบ่งปันที่800 บาทเท่านั้นค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน วันนี้นะคะไม่รอช้านะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือว่าทักข้อความมาก่อนคนแรกพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ตรงนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านเหรียญงามนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะนะคะดูมุมไหนเหรียญก็สวยนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มหน้าเหรียญท่านชัดค่ะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อกันนะคะแบ่งปันให้ กันนะคะลูกค้าช่องปัญญานะคะที่800 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่4นะคะ หมายเลข4วันนี้ค่ะเป็นเหรียญพระครูภาวนาภิรัตน์นะคะหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญปี17เป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ อิสริโกตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ เป็นเหรียญปี 17นะคะท่านตัวหนังสืออักขระนะคะนี่ค่ะเจริญพรบนนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทิมท่านเยอะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ อายุท่านนะคะ 95 ปีค่ะ หน้าเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณท่าน ด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ500 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 นะคะ หมายเลข 5 วันนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกท่านปลุกเสกปี 2532 นะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ องค์นี้นะคะ ท่านใดไวนะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะลายเส้นคมๆเลยนะคะท่าน มีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะคะ แบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน ให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ วันนี้นะคะเหรียญปี 32 ค่ะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะ เหรียญพ่อทวดเปิดโลก500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรเลยนะคะท่าน องค์งามนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะ เนื้อเก่าเดิมเลยนะคะท่านนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่600 บาทค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะท่านด้านหลังนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เนื้อทองแดงค่ะท่าน เหรียญงามนะคะนี่ค่ะเหรียญเก่านะท่าน เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านค่ะ เป็นเลี่ยมกรอบฝังเพชรนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านวันนี้นะคะ ขอปล่อยบูชาที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รุ่นแรกสิทธอสร้างถวายค่ะ วัดป่าถ้ำขามนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะท่าน600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 หมายเลข 8 นะคะท่าน หมายเลข 8 วันนี้นะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ เม็ดแตงองค์เล็กนะคะท่าน นี่ค่ะเนื้องามมากๆเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะท่าน ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ เม็ดแตงรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นรุ่นเสือเพ่นนะคะเป็นเหรียญปี2521ค่ะท่านเนื้องามมากๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาวันนี้ไม่รอช้าให้ทันกันนะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะปิดแล้วปิดเลยนะคะท่านองค์นี้ปล่อยแบ่งปันนะคะ ที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะคุณท่านรุ่นเสือเพ่นนะคะ เหรียญงามนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านเลี่ยมใส่กรอบนะคะ พร้อมบูชาขึ้นคอได้สวยๆค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10รายการนี้นะคะเป็นพระสังวรพิมลนะคะท่านของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์ท่านสวยมากๆเลยนะท่านพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะรายการนี้ค่ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะด้านหลังนะคะเป็นหลังยันตรีค่ะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่550บาทค่ะ550บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11นะคะ หมายเลข11รายการนี้ค่ะท่านเป็นพระรอดนะคะกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมเลยนะคะท่านดูนะคะตรงหน้า ด้านหน้านะคะจะฝังหมุดทองไว้1หมุดนะคะท่าน เนื้อดินนะคะงดงามมากๆค่ะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะให้กับท่านที่ศรัทธาพระรอดนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ องค์งามๆนะคะท่าน ท่านใดศรัทธาพระรอดนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12นะคะหมายเลข12รายการนี้ค่ะท่านเป็นพระผง องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ด้านหน้านะคะท่านฝัง หมุดทอง1หมุดนะคะเป็นพระเบญจภาคีด้วยค่ะท่านเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ พระผงสุพรรณรายการนี้แบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะให้ทันกันนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะท่าน วันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆของท่านได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13นะคะ หมายเลข13รายการนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์งามมากๆเลยน้องท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะไม่มีบิ่นไม่แตกหักนะคะท่านดูค่ะฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะที่สำคัญองค์นี้นะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะด้านบนจะอักขระไว้ว่าสมเด็จนะคะ ปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะรายการนี้นะคะให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14นะคะ หมายเลข14รายการนี้ของท่านเป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อสดปากน้ำนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะ นี่ค่ะด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะพ่อผงของขวัญรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนของท่านเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญมหาสมปรารถนานะคะหรือเหรียญมังกรคู่ของท่านด้านหน้านะคะต่อโค้ดค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะท่านวัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะเป็นเหรียญปี2543ค่ะรายการนี้ค่ะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่านหลวงปู่หมุนนะคะ500บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวโรนะคะท่านวัดรางหมันนะคะตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะท่าน เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะเหรียญงามค่ะเหรียญเก่านะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากดวงตาจมูกนะท่าน เหรียญหลวงปู่แพ้วปวโรรายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่าค่ะท่าน ด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะ ปราบไพรีค่ะ รายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นค่ะท่าน500บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะหมายเลข17รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะท่าน นี้เหรียญงามเช่นกันนะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะถ่ายจากกล้องสดนะคะท่าน นี่ค่ะถ่ายมุมไหนนะคะก็สวยนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มค่ะ เลี่ยมจับขอบเงินเลยนะคะปล่อยแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะคุณท่านเป็นรุ่นรวยยั่งยืนค่ะ มีหมายเลขโค้ดนะคะเลข116ของท่าน ดวงใครดวงมันเลยนะคะหลวงพ่อรวยนะคะ500บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16นะคะ ขออภัยด้วยนะคะท่านหมายเลข18แล้วนะคะรายการที่18วันนี้เป็นพระสังวรพิมลเถรนะคะหลวงปู่โตะค่ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพนะคะเมตตาปลุกเสกให้เป็นการเฉพาะนะคะเป็นพระปิดตราตรีนิสังเหค่ะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมด3องค์เลยนะคะท่าน ปิดตราตรีนสังเหนะคะวันนี้นะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธา หมายเลข18วันนี้นะคะปล่อยแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ให้ชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน ปิดตราตรีนสังเหของหลวงปู่โตะนะคะแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19นะคะ หมายเลข19วันนี้ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วท่านองค์ลงรักปิดทองค่ะองค์งามนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งน้องท่านรายการนี้นะคะ ให้ทันกันนะคะไม่ควรพลาดค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะหมายเลข20รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ฐาน9ชั้นค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะตรงหูห่วงตรงนี้นะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21วันนี้นะคุณท่านเป็นพระหูยานนะคะ เนื้อสำริดเงินนะคะท่านพระหูยานรายการนี้นะคะ พระกุรบบุรีนะคะท่านขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมเลยนะท่าน นี่ค่ะด้านหลังเป็นเลี่ยมกรอบเงินเต็มเลยนะคะแบ่งปันที่550 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22นะคะ หมายเลข22วันนี้ค่ะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะท่าน องค์นี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ที่500 บาทพร้อมส่งค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยขุนแผนบ้านกลางของท่านเนื้อดินยอดนิยมเลยนะคะ พระขุนแผนบ้านกลางองค์นี้ค่ะท่าน หน้าท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะเลี่ยมจับขอบเงินผสมให้กับท่านค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะท่าน ปิดกันให้ทันนะคะวันนี้นะคะ550 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 7153 0891927153 จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ มีเพียงอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อน หรือว่าทักข้อความมาก่อนเป็นคนแรกนะคะ หนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดนะคะ มีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ หรือ add ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะท่านหนูส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆวันค่ะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ